นิทานเรื่อง กวางน้อยพนาผู้รีบร้อน ในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ มีกวางน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่า พนา มันมีความสุขกับการเล็มหญ้าอ่อน และวิ่งเล่นอย่างอิสระใต้ร่มไม้ใหญ่ ชีวิตในแต่ละวันของพนาเต็มไปด้วยความสงบสุข และความสวยงามของธรรมชาติ วันหนึ่ง ขณะที่พนากำลังเพลิดเพลินกับการกินอาหาร เสียงฝีเท้าหนักๆ และเสียงกิ่งไม้หักก็ดังขึ้น พนาเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ และเห็นนายพรานกำลังเล็งธนูมาที่มัน ด้วยความกลัวสุดขีด พนาจึงหันหลังกลับ และออกวิ่งหนีเข้าป่าลึกอย่างไม่คิดชีวิต พนาวิ่งอย่างไม่หยุดหย่อน หัวใจของมันเต้นรัวเร็วราวกับจะหลุดออกมา มันสอดส่ายสายตามองหาที่ซ่อน และแล้วมันก็เห็นโพรงถ้ำมืดๆแห่งหนึ่งอยู่เบื้องหน้า ด้วยความคิดที่ว่านั่นคือที่หลบภัยที่ดีที่สุด มันจึงเรียบวิ่งเข้าไปในถ้ำโดยไม่ได้หยุดคิดหรือสังเกตสิ่งรอบข้างเลย เมื่อเข้ามาในถ้ำความมืดและความเย็นก็เข้าปกคลุม พนาหยุดหอบหายใจด้วยความเหนื่อยอ่อน เมื่อสายตาของมันเริ่มชินกับความมืด มันก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นดวงตาสีเหลืองคู่หนึ่งกำลังจ้องมองมันอยู่จากมุมมืดของถ้ำพร้อมกับเสียงคำรามต่ำๆที่น่าขนลุก เจ้าของดวงตานั้นคือ พยัคฆ์เสือครองเจ้าถิ่นที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่ มันรู้สึกประหลาดใจและดีใจที่มีอาหารมื้อโอชะวิ่งเข้ามาหาถึงที่ พยัคฆ์ไม่รอช้า มันกระโจนเข้าใส่กวางน้อยพนาที่สิ้นแรงและหมดหนทางหนี น่าเศร้าที่กวางน้อยพนาต้องจบชีวิตลงเพราะความรีบร้อนและขาดสติในการพิจารณา หากมันยอมเสียเวลาสักนิดเพื่อสังเกตบริเวณปากถ้ำ มันอาจจะเห็นรอยเท้าหรือได้กลิ่นสาบของสัตว์ร้าย และเลือกที่จะหนีไปทางอื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การตัดสินใจในยามคับขันนั้น ต้องมีสติพิจารณาให้รอบคอบเสมอ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า สติโลกัสมิงชาคโร ซึ่งหมายถึง สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนิทานเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ